สวัสดีครับ วันนี้เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กับครูวัยเก๋าอีกเช่นเคย ก็ต้องขอขอบคุณทางดรโจ้นะครับ หรือ ดรกิติพงศ์และก็ทีมงานของ Classpoint ทุกคนนะครับที่ ให้โอกาส เรียนรู้แล้วก็มีสื่อการสอนที่ทันสมัยกับ เข้ากับยุคปัจจุบันและอนาคตได้เป็นอย่างดีเลย ก็คือ Classpoint ตัวนี้ Classpoint ก็คือการใช้ร่วมกันนะกับโปรแกรม PowerPoint ที่เรามีอยู่แล้วล่ะนี่แหละนะครับ โปรแกรม PowerPoint ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะทำการเรียนการสอนโดยไม่ต้องใช้โปรเจคเตอร์เลย นะครับ Classpoint เนี่ยจะไปอยู่ในโทรศัพท์มือถือของทุกคน นักเรียนทุกคนอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของทุกคนได้ พร้อมกันทั้งในระบบ Onsite แล้วก็ Online ได้อีกด้วย นะครับ เพียงแต่ง่ายๆ แค่นั้นเอง นะใน EP 1 ตัวนี้เราจะเรียนรู้แค่วิธีการใช้ก่อนนะวิธีการใช้ ต่อไปเราจะมารู้ว่าวิธีการสร้าง คำถามที่สามารถโต้ตอบกับผู้เรียนได้อย่างสนุกสนาน นะครับ อันนี้ถ้าเราจะเอาไปใช้ในเบื้องต้นอย่างไร ก่อนอื่น เห็นไหมครับ PowerPoint จะต้องมีตัวนี้ นะ Ignore Classpoint ตัวนี้ นะครับ แต่เราไปดูว่าเราจะเอามาได้ยังไง เราก็ไปเข้า Google นะ search หาคำว่า Classpoint Classpoint 2 ตัว Classpoint ตัวแรกนี้นะ .io นี้ถ้าเราคลิกมันจะมี 2 ตัวนะครับ classpoint.io กับ Classpoint App Classpoint App นี้จะใช้ในการ เข้าไปมีส่วนร่วมในการเรียนการสอน เดี๋ยวผมลองคลิกตัวนี้ก่อนก็ได้ นะครับ ตัวนี้เขาจะให้กรอกโค้ดกับชื่อแล้วก็จอยก็เข้าไปร่วมได้เลย นะแต่ก่อนอื่นเราจะต้องติดตั้งก่อน ตัวนี้ไม่ต้องติดตั้ง แต่ถ้าเราต้องการเอาไปถ้าเป็นครูผู้สอนนะถ้าเป็นครูผู้สอน ถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยใช้ตัวนี้ตัวเดียวพอ นะครับ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวพอ ถ้าเราไปใช้ถ้านักเรียนเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์มาเนี่ยนักเรียนก็เปิดเข้ามาคลิกตัวนี้ก็เข้ารหัสก็ มีส่วนร่วมในการเรียนการสอนได้เลย แต่ถ้าใช้โทรศัพท์มือถือต้องโหลด ก็คลิกตัวนี้เหมือนกันนะครับเขาจะให้โหลดแอปก่อน พอโหลดแอปเสร็จปั๊บหน้าจอก็ขึ้นมาเมื่อสักครู่เลยเดี๋ยวเราลองในฐานะครูผู้สอนเราคลิกตัวนี้นะทำการติดตั้งก่อนนะครับ พอเรามาสู่หน้า classpoint.io เสร็จเรียบร้อย เราก็คลิกตรงที่คำว่า free download ตรงนี้ นะครับ ใช้สำหรับ ระบบปฏิบัติการ Windows 10 11 Office นะ Office ก็ใช้ได้หมดนะครับ พอคลิก free download เสร็จแล้ว ใน PowerPoint ก็จะปรากฏตัวนี้ขึ้นมาให้เราเลย นะครับ ถ้าเราคลิกตัวนี้ ก็จะเป็นเครื่องมือ ที่ใช้ในการเรียนการสอนหรือในการสร้างข้อคำถามต่างๆมีทั้ง multiple choice เติมคำ นะ short answer มีหมดใช้สำหรับเขียนก็ได้ นะสำหรับดาวน์โหลดผลงาน ส่งก็ได้ มีเยอะแยะอันนี้เราค่อยเรียนรู้หรือไปเรียนรู้จาก YouTube ช่อง IT Allow นะครับของดร.โจ้หรือดร.กิติศักดิ์กิติพงศ์ได้เลยนะครับสามารถที่จะเรียนรู้สอนละเอียดมากหรือไม่ก็เข้าไปในเป็น Facebook นะติดตาม Facebook ของ Classpoint Thailand นะก็จะได้ตัวนี้ แต่ในที่นี้ใน EP 1 นี้เราจะเรียนรู้ว่าครูจะไปใช้ยังไงกับนักเรียนผู้สอนเบื้องต้นนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้เดี๋ยวเราดูตรงนี้ประกอบไปด้วยนะ ตรงหน้าจอประกอบไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะดูตรงหน้าจอสมมติอันนี้เป็นของนักเรียนนะครับของนักเรียน ย่อส่วนก็ได้นะจะได้ไม่ซ้อนกัน เดี๋ยวนะครับ จะได้เปรียบเทียบเห็นชัดๆว่าจะเป็นอย่างไร โอเค ให้เราคลิกตรง slide show ตรงนี้เหมือนที่เรานำเสนอธรรมดาบนโปรเจคเตอร์นะครับ พอเราคลิกเสร็จแล้ว รอสักครู่เสร็จแล้วจะขึ้น class code ตรงนี้มาให้ 3999030 อันนี้แหละเป็นโค้ดของครูผู้สอนที่จะแจ้งให้นักเรียนทั้งในระบบ onsite หรือออนไลน์ถ้า onsite อาจจะเรียนที่เครื่องคอมพิวเตอร์ ก็เข้าคอมพิวเตอร์ เนาะต่ออินเทอร์เน็ตเสร็จแล้วก็ต่อได้เรียนได้เลยหรือคนที่อยู่ทางบ้านเรียนออนไลน์ก็สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ นะครับได้เลยนะหรือเครื่องคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตที่บ้านก็ได้ ทีนี้สมมติว่านักเรียนมีโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้า ใน Google Chrome หรือ Safari ก็ได้นะ ใช้ Google Chrome search หา นะครับ search หาคำว่า Classpoint Classpoint App นะเราก็คลิกที่ Classpoint App ตรงนี้ ปึ๊บนะครับ เห็นไหมคลิก Classpoint App ต่างจาก Classpoint IO นะ IO นั้นสำหรับติดตั้งอันนี้ Classpoint App สำหรับการที่มีส่วนร่วมเข้าส่วนร่วม เราคลิกหนึ่งครั้ง เห็นไหม พอคลิกหนึ่งครั้งเสร็จก็จะขึ้นหน้าจอนี้มาให้เลย เราก็พิมพ์รหัสโค้ดเข้าไปชื่ออะไรนะ990 990 30 your name สิวัตร ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เลื่อนมาคลิกคำว่า join ตึ๊บ พอเสร็จนะหน้าจอจะเหมือนกันเลย หน้าจอของครูกับหน้าจอของนักเรียนไม่ว่าจะเป็นในโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตหรือเครื่องคอมพิวเตอร์ ของนักเรียนก็จะเหมือนหน้าจอจะเหมือนกันเลย แล้วที่ดีกว่านั้นก็คือว่า สามารถที่จะคลิกเห็นไหม save สไลด์ด้วย พอครูสอนสไลด์นี้นักเรียนก็ save ไป save เก็บไว้เลยโดยไม่ต้องใช้มือถือถ่ายนะครับครูก็สอนต่อไป เนาะเนี่ย และความหมายของสีเห็นไหมครับ หน้าจอของ นักเรียนทุกคนจะเป็นเหมือนกับครูครูก็อธิบายไปตรงนี้เห็นข้างล่างนะด้านล่าง มีปากกาให้ด้วยเห็นไหม มีปากกาให้ด้วย ความหมายของสีเป็นไง ทฤษฎีของสีเป็นไง RGB CMYK เป็นยังไงนะนักเรียนก็จะเห็น นะครับ ก็จะปรากฏด้วย ถ้าเราคลิกต่อไป นะเลื่อนหน้าจอต่อไป สีเป็นส่วนสำคัญหนึ่งของภาพกราฟิกนะครับ เลื่อนต่อไปนะ นักเรียนก็สนใจก็ save สไลด์อันนี้คือการเรียนการสอนเฉพาะการเรียนการสอนเนาะ ถ้า ในเรื่องของพอเราสอนทฤษฎีเสร็จเรียบร้อย เราจะมีแบบสอบถามอย่างไรกับนักเรียน นะจะทำแบบสอบถามอย่างไรกับนักเรียนก็สนุกอีกเหมือนกันก็ตอนนี้ เราเอาแค่ว่าครู จะสอนนักเรียน ด้วยโปรแกรม PowerPoint โดยใช้ Classpoint โดยไม่ต้องใช้จอโปรเจคเตอร์ นักเรียนไม่ต้องมองไกลๆและอ่านว่าอะไรนักเรียนก็ดูที่เครื่องของตัวเองเลยหรือในดูโทรศัพท์มือถือของตัวเองเลยก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ ง่ายยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สามารถ save สไลด์เก็บไว้ด้วยครูสอนได้แล้วก็ save เก็บไว้ดูทบทวนได้อีกด้วยเห็นไหมครับก็เป็นประโยชน์อย่างมากก็ขอบคุณทางทีมงาน ของ Classpoint นะที่ให้ เทคโนโลยี สื่อการสอนที่ทันสมัย นะ เหมาะสำหรับในยุคนี้แล้วก็ขอขอบคุณ ดร.โจ้นะครับดร.กิติพงศ์แล้วก็ มี ผู้รู้อีกหลายท่านนะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Classpoint ก็รอไปเรียนรู้กันดูครับและถ้าอยากต้องการความรู้เพิ่มเติม ก็เดี๋ยวรอ EP หน้านะจะสอนวิธีการใช้ ตั้งคำถามอย่างไรหรือเข้าไปเรียนรู้ใน YouTube ของ อาจารย์โจ้นะครับหรือของ Classpoint Thailand ก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
หลักการทั่วไปใช้อัตรา 80% ต่อ 20% ของวรรณสีคือถ้าใช้วรรณะร้อน 80% สีวรรณะเย็นก็ 20% เนาะให้มันแตกต่างกันนะครับ